ค่อยๆหลุดออกไป
อ่านะครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิพามาเบิง คอกงัวครับคอกงัวบ้านๆคอกงัวบ้านๆนะครับเจ้าของเพิ่นว่า เพาะเองกับมือครับผสมเอง นะครับผสมเองนะครับนะเบิงเบิงงัวก่อนนะครับ เดี๋ยวจังไปเว้ากับเจ้าของเพิ่นนะครับ อืมเอาเบิ่งแม่งัว เอาออดอันเริ่มแรกเริ่มแรกมีงัวจักโตกะ
มีงัวอยู่สี่แม่
สี่แม่เจ้าของ
เออสี่แม่
อัน เจ้าของเลือกซื้องัวนี่บอกแหน่นะซื้อแบบใดนี่นี่เนี่ยอย่างเช่นแบบนี้นี่ลักษณะที่เจ้าของซื้อมานี่เลือกเลือกจั่งใด
เรื่อง ความใหญ่ความสูงมันประมาณ ตัวละร้อยประมาณความสูงร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบอันนี้มาตรฐานเจ้าของร้อยสี่สิบเนาะ
ขึ้นไป แม่นร้อยสี่สิบขึ้นล่ะ
ร้อยสี่สิบ
ฮอดร้อยห้าสิบหกสิบนั่นล่ะประมาณนี้
อืม ตัวนี้ซื้อมาจักปีกะ
ได้ ลูกตัวที่ ตัวที่สามในท้องประมาณ สิสามปีอะ
เนาะ
ไอ้
สามปีนมนมติ่งนี่บ่เกี่ยวเนาะ
บ่บ่อยู่นี่บ่เลือกว่าแต่เขาขายถูกให้ซื้อเบิด
ว่าแต่ขายถูกให้
เอ้
คือเบิด
บ่บ่คลำงัวนม ติ่ง
บ่คาราม
เออ
งัว
เพราะว่าลูกมันออกมาก็บ่นมบ่ติ่งแน่ล่ะนะ
อืมเดี๋ยว
อันนี้ลูกมันตัวนั้น
เดี๋ยวจักหน่อยได้เบิ่งของนี่ก่อนเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งอันตัวที่ขา
แม่น
ขาขาถกบ่ตัวนั้น
ขาโถก
แล้วก็จะให้เบิ่งลูกเนาะว่าอยู่นี่ซื้อมาขาถกให้ลูกจ่ายลูกเป็นจั่งใดเนาะ
แม่น
เดี๋ยวไปเบิ่งงัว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 ตัวนี้กันเดี๋ยวไปเบิ่งลูกมันก่อนลูกลูกนำพู้นเนาะ
แม่นตัวนั้นเหมือนลูกมันตัวนั้น
เดี๋ยวๆนี่นี่ตัวใดนี่
นี่ตัวนี้
ตัวนี้บ่แดงๆนี่เนาะ
เออ
นี่เด้อครับเด้อ เพิ่นว่าผู้ใดคลำวัวนมติ่งนี่ครับเพิ่นจ่ายลูกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่นี่นี่แม่เพิ่นนะครับเด้อแม่เพิ่น แม่เพิ่น อันนี้ลูก ลูกจักเดือนก็ออด
ลูกได้สองปีละ
สองปี
สองปีมันได้น้องแล้วพุ่นน้องอยู่คอกพุ่นคอกแรกวะ
อ๋อได้น้องแล้ว อันอันนี้ ยังสมสมยังนี่ยังเนาะ
ยังยัง
ยังสองปี ลูกลูกอันนี้พ่อเพิ่นอิหยังเกาะ
บอก เอส เค สี่ สี่หกหก
เอส เค สี่ หกหก นะครับ
สี่สี่
ไปไปตะพูนมาเบิ่งบักไอ้ตัวตัวแม่ดำมื้อนั้น
ไปไปเบิ่ง
ไปทางใดครับเด้อเบิ่งอีกแม่เพิ่นหนึ่งที่เพิ่นซื้อมานะครับจักปีแล้วออดนี่ ประมาณ
มันสิห้าปีแล้ว
ห้าปีคือตั้งแต่แรกตัวนี้ก็มาพร้อม
อืม
เริ่มเลี้ยงเลยเนาะ อีกอีกแม่หนึ่งที่เพิ่นเริ่มเลี้ยงมาเลยครับ นี่ลูกเพิ่น
นี่ตัวนี้
นี่อิหยัง เอส เค อิหยังเกาะ
ลูกของ เอ เค สี่สามสามตัวนี้
สี่สามสาม
ของวิไลฟาร์มตัวนี้
ตัวนี้กำลังงามเลย สองปีคือกันบ่นะ
สองปี ตัวนี้ผสมแล้ว
ครับคอกบ้านๆนะครับเด้อของเพิ่นนี่
ผสมได้สามเดือนแล้วตัวนี้
เอาตัวนี้สมสามเดือนแล้วบ่ลูกผสมของอิหยังเข้าไปนี่
ผสมแบบอย่างแบบบิ๊กโชว์ของมงคลฟาร์ม
อืม
ใส่
สมเองเลย
ผสมเอง
สมเองนะครับเด้อเพิ่นสมเองนะครับอยู่นี่เพิ่นเฮ็ดเองเบิดทุกอย่างเพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นเน้นคอกบ้านๆครับคอกบ้านๆแต่ว่าเพิ่นเน้นให้คอกงัวเพิ่นมีงัวให้เต็มคอกก่อนครับครับนี่
อ่า
เบิ่งนะครับเด้อแข้งขาเอาอีกตัวหนึ่งแม่เพิ่นอยู่ไสเกาะตัวนั้น
เนี่ยอยู่ฟังฟัง
อ๋อฟังพุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวจังไปเบิ่งก็ได้
อีนี่ครับ
นั่นนี่ออดนี่ตัวตัวผู้เอาไว้เช็คสัตว์เนาะ
ไว้เซ็กซัส
เช็คสัตว์เพิ่นเอาตัวผู้ตัวน้อยมาไว้เช็คสัตว์ยามยามมันขึ้น
นี่ไทยได้ไหม
จังจังสิได้รู้เด้อครับ
นี่ลูกเกียวโคโรโจ
ได้อยู่ครับโอ้อันนี้ก็ซื้อมาคือกันบ่
แมว
จักบาทเกาะ
สองหมื่น
แปดพันสองหมื่นแปดพัน
สองหมื่นแปดพันตอนสมัยนั้นมันถูกเนาะเอาครับเราเราเน้นของดีราคาถูกเด้อครับเด้อเราบ่เน้นตำหนิเราก็ก็เอาแล้วว่า
ถูกลูกมันน่ะ
ว่าลูกอยู่ทางพุ่นเด้อครับ
เดี๋ยวเสียมึงอยู่มันก่อน
ลูกเพิ่นเด้ออ๋ออันนี้ไว้หยังนี่ผ้า
ถามไรแม่ง
ผ้าไหลแมงเด้อครับ
ไว้ให้มันอันนั้น
อ๋อเวลามันถูบ่
ไว้ให้มันถู
อ๋อ
เวลาแมงเจาะมัน
เอาพี่เลยครับลูกเพิ่นพอเพิ่นหยังก่อน
เที่ยวโคโลโจของเจษฎาฟาร์ม
อ๋อโคโลโจเจษฎาฟาร์มนะครับตัวผู้ตัวแม่ครับเนี่ย
ลูกแม่
ตัวแม่ครับเนาะนะครับมาเบิ่งแม่อีกแม่หนึ่งนะครับที่เพิ่นซื้อมา
ตัวนี้ ตัวนี้เปิดราคาเลยเนี่ย
เปิดราคาป่ะครับอ่าเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิด เปิดไปสี่หมื่น
เปิดไว้สี่หมื่นนะครับเด้อตัวนี้คอไลน์สูงเท่าไหร่ก็
ร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้าเลยครับเด้อเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งเด้อครับเพิ่นเปิดไว้สี่หมื่นนะครับตัวนี้ตัวนี้เปิดแล้วเอาเอาอย่าถอยติล่ะแน่อย่าตามกันติล่ะเดี๋ยวสิถ่ายให้เขาเบิ่งเปิดสี่หมื่นโอ้เอานมบติงตัวนี้ครับแต่ว่าติดแต่ว่าคอไล่นะครับเด้อแต่ผู้ใดบ่ติก็อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปผมสิให้เบอร์โทรเจ้าของเพิ่นไว้ให้นะครับเด้อแต่จังใดเดี๋ยวโทรมาคุยกับเพิ่นได้ตัวนี้นะครับเปิดไปสี่หมื่น อันนี้นะครับเด้อแม่ที่เพิ่นบอกว่าขาทบครับ นี่ขาทก
โอ้ยสองหมื่นสองหมื่นเจ็ดแม่ซื้อน้ำพญาน้ำ
นะครับงัวงัว งัวขาทกเด้อครับเด้อนี่เพิ่นซื้อมาเท่าไหร่ก็
สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดพัน
อีกตัวหนึ่งอ่ะ
อันนี้ลูกลูกลูกมันอีกตัวหนึ่งนะครับเด้อลูกตัวที่สองนี่มาเบิ่งเบิ่งลูกตัวใหญ่เพิ่น จักเดือนนี่ออด ลูก
ตอนนี้บ่
แม่นครับ
ได้สองปี สี่เดือน
สองปีสี่เดือนนะครับเด้อนี่
ตอนนี้ท้องได้ห้าเดือน
ท้องแล้วนะครับห้าเดือนนี่ลูกแม่ที่เป็นขาทกนะครับเด้อเบิ่งมันใจลูกดีปานใดครับ ก็สิเป็น แนวทางให้พี่น้องเกษตรกรอีกแนวทางหนึ่งนะครับ เด้อ อ่าว่าเพิ่นทั้งที่เพิ่นขาทกเพิ่นก็ซื้อมาแต่ว่าเพิ่นเบิ่งเบิ่งลักษณะการจ่ายลูกเป็นหลักนะครับ อ่านะครับ
แม่ขาทกลูกมันก็บ่ทกดอก
แม่ขาทกลูกบ่ทกเนาะ
เออ
ลูกงามนะครับ งามงามโอเค
ท้องได้ห้าเดือนแล้ว
ท้องห้าเดือน เอาสุดท้ายฝากหยังให้พี่น้องเกษตรกรรุ่นใหม่ยังสิอยากสิเฮ็ดฟาร์มให้ฟังแหน่ว่าการเลือกงัวหรือให้เริ่มจากอิหยังก่อน
เริ่มต้นใหม่ๆนี่บ่
ครับผม
บ่ต้องไปซื้อของแพง
ครับ
หาของราคาถูกถูก
อ๋อ ลักษณะการเลือกงัวแนะนำแหน่นะ
เออมา มาพัฒนาเอา มาสมเอา
พัฒนาเจ้าของผสมเอาเจ้าของเนาะ
แม่น
การเลือกงัวนี่คือร้อยสี่สิบเนาะของออดเลือกทั้งหมดนี่
แม่นสิเลือกความสูงประมาณนี้ล่ะร้อยสี่สิบขึ้นไป
โครงโครงสร้างเด้ครับ
โครงสร้างเราก็เบิ่งโครงสร้างให้มันใหญ่นำ
ครับ โอเคเอาฝากเบอร์โทรแหน่เผื่อผู้ใดสนใจตัวขอไลน์
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
สี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้า
สองศูนย์ห้าเจ็ด
สองศูนย์ห้าเจ็ดนะครับเด้อผู้ใดสนใจตัวขอไลน์นะครับเพิ่นเปิดไว้ซี่แต่ว่าถ้าถ้า
ห้อยออด ห้อยออดว่าซั่น
แต่ว่าอันติดต่อมาเพิ่นคุยราคากับเพิ่นเด้อครับเด้ออยู่อยู่อยู่ทางใดกันนี่
ห้อย บ้านหนองตู้
ว่าน้องตู้
ตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองศรีสะเกษ
อำเภอเมืองศรีเกษเนาะอ๋อสุดท้ายนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะสวัสดีครับ